นักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับ วันนี้เราเรียนวิชาดนตรีสากล นะครับคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับประเภทวงดนตรีไทยนะครับ นักเรียนก็ได้รู้ว่าประเภทวงดนตรีไทยนั้น มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ วงดนตรีสากลนะครับ ต้นคลิปเราอาจจะเห็น การเล่นกีตาร์นะครับเป็นวงนะฮะ อันนั้นเป็นการ รวมวงของวง combo นั่นหรือว่า string combo นั่นเองก็นะครับอ่ะทีนี้ในเรื่องของ วงดนตรีสากลนะของระดับชั้นป .5 นะครับก็จะมี 3 วงนะครับ คล้ายๆกันหลักๆนะครับ วงที่1นะครับก็คือวงออเคสตรานะครับหรือแปลเป็นไทยเรียกว่าวงดุริยางค์นั่นเอง นะคำว่าดุริยางค์หรือออเคสตรานะครับเป็นคำแปลเดียวกันนะครับ ที่ 2 คือวงโยธวาทิต นะครับหรือว่าวง million band นะ million band แปลว่าเยอะเป็นล้านนะคือมีคนเยอะมากนะครับ ที่3นะคือวง combo นะครับหรือว่าเราเรียกว่า string combo นะครับเป็นวงที่เราพบเห็นกันในปัจจุบันนะครับเยอะมากมายนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของวงที่1นะครับวงที่ 1 คือวง ออเคสตรานะครับวงออเคสตราคืออะไรนะครับ วง ออเคสตรานะคือวงที่ มีนักดนตรีนะครับหลายๆคนนะครับเล่น เล่นส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องสายนะครับ แต่ว่าเครื่องประเภทนั้นจะมีครบเลยคือเครื่องสายนะครับ แล้วก็เครื่องเป่าลมไม้ เป่าลมทองเหลือง เครื่องตี เครื่องลิ่มนิ้ว จะมีครบเลยนะในวงออเคสตรานะครับ ที่จะมี วาทยากรหรือ conductor นะคอยกวัดแกว่งไม้นะครับ กวัดแกว่งเป็นจังหวะนะครับ 1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของวงออเคสตรานั้นนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าผู้อำนวยการเพลงนะครับ หรือว่าผู้อำนวยเพลงนั่นเอง นะครับ จะมีอยู่หลักๆ 4 ชื่อ 1 ก็คือ conductor นะ2คือ drum major นะครับ conductor กับ drum major เป็นคนเดียวกันนะครับ แต่ว่า ถ้าอยู่ในวงโยธวาทิตเราจะเป็น drum major นะครับ ดังนั้นอันนี้เป็น conductor แล้วก็เป็นวาทยากรนะเป็นผู้อำนวยการเพลงนะครับ มี 3 ชื่อนะคือคนที่บอกจังหวะของเพลงนั่นเองนะครับ ในวงนี้นะก็หลักๆก็จะมี เครื่องนะครับ ประเภทที่บอกไปคือมีครบ 5 ประเภท นะครับ เราจะมาเจาะลึกว่าแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะครับ คือนี่คือรูปร่างหน้าตานะของวง ออเคสตรานะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นคนนะฮะจำนวนมากนะครับ ใส่สูท นะครับ แล้วก็ ใช้ก็จะมีเครื่องสายนะครับ มีไวโอลิน มีวิโอลานะครับ เป็นแถบเลย แล้วก็จะมี เครื่องเป่านะครับทรัมเป็ตนะเป็นทรัมโบน ยูโฟเนียมนะครับ อยู่ข้างหลัง แล้วข้างหน้านี่ก็คือ เป็น conductor นะครับ หรือว่าวาทยากรนะ หรือตำแหน่งเป็นผู้อำนวยเพลงนั่นเองนะครับ ที่ 1 คือแซกโซโฟนนะแซกโซโฟนเป็นเครื่องดนตรีเครื่องเป่าลมไม้นะครับ ที่นิยมใช้นะครับ มีเสียงที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับ เครื่องต่อไปครับ อันนี้เป็นไวโอลินนะครับ ไวโอลินเป็นเครื่องสายนะฮะที่ นิยมเล่นมากนะครับ จะมีอยู่ 4 แบบก็คือไวโอลิน วิโอลา เชลโล แล้วก็ดับเบิลเบสนะครับ รูปร่างจะเหมือนกันนะแต่ต่างกันที่ขนาดนะและระดับเสียงก็ถ้ายิ่งใหญ่เสียงก็จะยิ่งต่ำนะครับ ทูบาเป็นเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ ที่มีลักษณะเสียงต่ำเสียงเบส นะครับ ในวงออเคสตรานะครับจะไม่นิยมใช้ ตัวกีตาร์ไฟฟ้าหรือว่ากีตาร์เบสเอามาเล่นนะครับ จึงใช้ ทูบานะครับ หรือว่า ดับเบิลเบสของตระกูลไวโอลินเป็นตัวให้เสียงเบสนะครับ เปียโนนะครับ เปียโนก็เป็นเครื่องดนตรีเครื่องหนึ่งที่ในวงออเคสตราที่จะมีก็ได้นะหรือว่า จะไม่มีก็ได้นะครับ เป็นเครื่องลิ่มนิ้วนะครับประเภทเดียวที่อยู่ในวงออเคสตรา นะครับนี่เรียกว่าเปียโนนะครับหรือว่าเรียกเต็มๆว่า Grand Piano นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ ในวงออเคสตรานะครับ จะไม่นิยมใช้กลองชุดนะครับ หรือว่า drum set แบบวงสตริงนะครับ เขาจะใช้วงใช้กลองทิมปานีนะใช้กลองทิมปานีในการตีนะครับ เสียงก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ เหมือนกับ tom tom floor tom นะครับ tom left tom right นะของวงดนตรีสากลนั่นเองนะครับ วงออเคสตรา นะก็ได้จบไปนะครับ แต่วงออเคสตราเนี่ยมันจะมีเพลงนะครับ เราจะเรียกเพลงนี้ว่าซิมโฟนีนะครับเป็นชื่อเพลงนะลักษณะวงออเคสตราที่เล่นก็คือเล่นเพลงคลาสสิกนะครับ เช่น ซิมโฟนีหมายเลข5ซิมโฟนีหมายเลข9นะครับหรือว่าจะเป็นฟอรุสนะครับจะเป็นนักประพันธ์เพลงเก่าๆที่มีชื่อดังก้องโลกก็ได้แก่ 1 คือลอร์ดลุคแวนบีโธเฟนนะครับหรือว่าโมซาร์ทนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วแนวเพลงการเล่นนั้นก็จะเล่นแนวเพลงแบบว่าคลาสสิกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูท่านเรียนไปฟังเพลงซิมโฟนีนะครับ ไปครับ นะครับเมื่อกี้ที่เราได้ฟังวงซิมโฟนีไปแล้วนะครับ เห็นไหมบางเพลงเราคุ้นมากแต่เราไม่รู้จักนะครับว่าเป็นเพลงอะไรนั่นเอง นะครับผ่านไปแล้วกับวงที่1ซิมโฟนีครับต่อไปนี้เรามาดูวงที่2คือวง โยธวาทิต นะครับวงโยธวาทิตนะฮะ เป็นวงที่ ใช้ ในการสวนสนามใช้ในงานพิธีต่างๆ กลางแจ้งนะครับวงซิมโฟนีกับวงโยธวาทิตจะคล้ายกันแต่ว่าซิมโฟนีจะเล่นในที่ร่มโยธวาทิตจะเล่นกลางแจ้งนะครับเราก็จะมี drum major นะครับก็ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆกับ conductor นั่นเองนะฮะก็จะเดินถือไม้ข้างนอกสนามนะครับ drum major นั้นจะให้หน้าที่ของคนที่ถือคทานะครับ เวลาเริ่ม เวลาหยุดเวลาสั่งแถวเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับนั่นคือหน้าที่ของ drum major ในการควบคุมวง โยธวาทิตนะครับโยธวาทิตจะประกอบเครื่องดนตรีไปด้วย3แบบ นะครับ3อย่างนะก็คือ1วง เป่าลมไม้เครื่องเป่าลมไม้นะครับ2เครื่องเป่าลมทองเหลืองและ3เครื่องตีนะครับจะประกอบไปด้วย3อย่างนี้นะครับที่เรามาดูว่าวงโยธวาทิตนะครับมีเครื่องประเภทใดบ้างนะครับนี่คือภาพของวงโยธวาทิตนะครับจะเห็นว่าหลักๆนะครับก็จะมีเครื่องเห็นไหมเครื่องเป่าลมทองเหลือง มีแซกโซโฟนเครื่องเป่าลมไม้นะครับแล้วก็มีกลองมีเครื่องตีแล้วก็ฉาบนะครับหลักๆจะมีอยู่3อย่างนะครับ อันนี้เป็นแซกโซโฟนนะฮะจะนิยมในเครื่องเป่าลมไม้มากนะครับแซกโซโฟน นะครับทั้งวงโยธวาทิตและวงออเคสตราจะใช้นะครับเป็นหลักนะ ทรัมเป็ตนะครับทรัมเป็ตนี่ เป็นตัวหลักของวงโยธวาทิตนะครับจะให้เสียงทำนองเสียงที่แหลมสูงนะครับ เป็นเมโลดี้หลักนะครับของวงโยธวาทิตเป็นเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ ต่อมากลอง snare นะครับกลอง snare นั้นจะเป็นตัวตัดจังหวะหลักของวงโยธวาทิตนะครับเวลาตีก็จะดังแท็ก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 นะครับหรือบางทีก็ดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะครับแล้วแต่เสียงที่จูนออกมานะครับ จนสมัยก่อนเขาเรียกว่ากลองแท็กนั่นเองนะแต่กลองแท็กไม่มีนะครับมีชื่อแต่ว่ากลอง snare นะครับจะเป็นตัวเดียวนะครับใช้สะพายเดินแล้วก็ตีนะครับ ตัวนี้คือทรอมโบนนะครับทรอมโบนสไลด์นะครับใช้ เป่านะครับแล้วก็จับ แล้วก็ดึงนะครับดึงตรงคันสไลด์ตรงนี้นะครับ ทรอมโบนสไลด์เป็นเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับดูจากที่เป่าก็รู้นะจะคล้ายกับ ที่เป่าทรัมเป็ตนะครับ นะครับเราก็รู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีของวงโยธวาทิตแล้วนะครับทีนี้เรื่องของ ลักษณะเสียงของวงโยธวาทิตนะครับก็เป็นเสียงที่ฟังแล้วรู้สึก ฮึกเหิม นะครับสนุกสนานนะตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ในลักษณะงานที่บรรเลงก็คืองานที่เกี่ยวกับ งานเดินสวนสนามงานที่เกี่ยวกับ งานที่เป็นทางการพวกเพลงก็เป็นเพลงพวกเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงกาวกีฬานะเพลงที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมต่างๆในงานที่มีคนจำนวนมากในที่แจ้ง เราจะใช้วงโยธวาทิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอวงโยธวาทิตกันครับ นะครับจากเมื่อกี้ที่เราได้ดู วงโยธวาทิตไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นวงที่3นะครับ เป็นวงสุดท้ายนะ ชื่อว่าวง คอมโบนั่นเองนะครับ วงคอมโบนั้นนะครับ หรือว่าวงสตริงคอมโบถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับวงลูกทุ่งของไทยก็ได้นะครับ จะเน้นไปด้วย จำนวนผู้เล่นที่มีประมาณ3นะครับถึง10คนนะครับ ก็จะมีเครื่องครบ5ประเภทเลยนะครับ เช่น วงนี้ที่เรารู้จักก็มีวงบอดี้สแลม โปเตโต้วง ไอน้ำหรือว่าวงทั่วๆไปนะครับ ที่ว่าลาบานูนนะที่มีกีตาร์แล้วก็กีตาร์เบสแล้วก็กลองชุด นะครับ วงพวกนี้จะนิยมมากนะครับ จะนิยมเล่นเพลงในสมัยปัจจุบันนะครับ อารมณ์เพลงก็จะสนุกสนาน อาจจะเศร้าก็ได้สนุกสนานก็ได้อารมณ์เพลงค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เล่นได้หลายอารมณ์เพลง นะครับ นิยมเล่นกันในงานรื่นเริงนะงานรื่นเริงงานสังสรรค์ทั่วไป นะครับ วงนี้จะเป็นวงที่มีขนาดเล็กกว่าวงออเคสตรานะครับ อันนี้จะเล่นในส่วนใหญ่จะเล่นในที่ร่มนะครับ จะไม่ค่อยที่จะเคลื่อนย้ายนะครับ เวลาเล่น นะเรามาดูประเภทของวงนี้นะครับ ประเภทวงนี้มีทั้งหมด 5 ประเภทนะครับ มี 1 เครื่องสายนะ 2 เครื่องเป่าลมไม้ 3 เครื่องเป่าลมทองเหลือง 4 เครื่องตี 5 เครื่องลิ่มนิ้วนะครับ สามารถมีได้ทั้ง 5 ประเภทเลย หรือจะมีไม่ครบ 5 ก็ได้ก็ไม่ผิดนะ แต่วงนี้สามารถมีได้ถึง 5 ประเภทนะครับ ย้อนกลับไปว่าทำไมวง โยธวาทิตถึงไม่มีเครื่องสาย เพราะว่า มันจะเสียงเบา ถ้าเรา สีไวโอลินในวงโยธวาทิต เราก็จะไม่ได้ยินเสียงนั่นเอง นะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่เปิดโล่งนะครับ นะทีนี้เรามาดูเครื่องดนตรีเกี่ยวกับวง สตริงคอมโบครับนะครับ นี่คือ รูปร่างหน้าตาของวงสตริงคอมโบนะครับ หลักๆก็ จะมีประมาณแบบนี้นะครับ เราเห็นว่าอันนี้ก็จะมีกลองชุดนะสำคัญมากนะครับ เราจะไม่ใช้กลองทิมปานีอย่างที่บอก นะส่วนวงออเคสตราจะใช้กลองทิมปานีนะครับ อันนี้เป็น ดับเบิลเบสนะครับให้เสียงต่ำ นะหรือจะใช้กีตาร์เบสก็ได้นะครับ อันนี้เป็น กีตาร์นะกีตาร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเครื่องเป่าลมไม้กับลมทองเหลืองครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ 1 คือกีตาร์ไฟฟ้านะครับ วงคอมโบกีตาร์ไฟฟ้าสำคัญมากนะครับ เป็นตัวดำเนิน ทำนองนะครับในทั้ง rhythm คอร์ดแล้วก็เรื่องของทำนองเมโลดี้นะส่วนใหญ่จะใช้กีตาร์ไฟฟ้าเป็นตัวนำนะครับ อันนี้เป็นกีตาร์เบสนะครับทำหน้าที่เหมือนกับดับเบิลเบสนะครับในภาพเมื่อกี้นะทำหน้าที่เหมือนกัน นะแต่เป็นรูปแบบของกีตาร์นะให้ความเป็น combo หรือ string combo มากกว่านะครับ เสียงก็จะเสียงใหญ่ๆต่ำๆนะครับ คอจะยาวๆหน่อยนี่เรียกว่ากีตาร์เบสนะครับ ทรัมเป็ตนะครับเจอกันไปแล้วทรัมเป็ตเป็นเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ ให้เสียงที่เป็นเมโลดี้นะครับ เมโลดี้หลักนะของวง combo นะครับเสียงที่ได้ก็จะค่อนข้างจะแหลมสูงนะครับ ฟังแล้วสนุกสนานนั่นเอง วง combo นิยมใช้คีย์บอร์ดไฟฟ้ามากกว่าเปียโนนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดไฟฟ้าสามารถทำลักษณะเสียงได้หลากหลายมากกว่าแกรนด์เปียโนหรือเปียโนธรรมดานะครับนะคีย์บอร์ดไฟฟ้าถ้านักเรียนเคยเล่นเนี่ย นะครับบางคนอาจจะเคยเล่นจะมีกดปุ่มเสียงกลองเสียงนกเสียงแมวหรือว่าแม้กระทั่งเสียงวัวเสียงอะไรก็มีหมดนะครับ ลูกเล่นเยอะมากมายนิยมใช้ในวง combo นะครับ สามารถทำได้หลายเสียงนั่นเอง วง combo จะไม่ใช้กลองทิมปานีนะครับเพราะว่ามีขนาดใหญ่ เกินไปนะวง combo เป็นวงที่มีขนาดเล็กๆนะครับ เคลื่อนย้ายง่ายดังนั้นกลองชุดเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับวง combo มากๆนะครับที่บอกไปก็มี นิ้วเดียว bass drum floor tom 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 snare hi-hat แฉแล้วก็ ride นะครับที่เคยเรียนกันไปนะนี่คือกลองชุดนะครับทีนี้เราก็ได้ดูเกี่ยวกับ เครื่องดนตรีและประเภท ดนตรีนะครับแล้วก็ลักษณะงานของวง string combo แล้วนะเราไปดูวิดีโอเกี่ยวกับ string combo ครับไปดูครับ
Well, look at here, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a wolf and she's calling, 'cause at the edge of the night, it's all I'll be holding. I love you so. That's what you say. Tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. So every breath that I leave, this is what I say. Run away, baby, before I you. You better get away, darling. Yeah, you're pulling up a little along, 'cause I know it's I'm a rolling stone. So you better run away, baby. Oh, well, let me think, what should I do? So many people young, born and Said I like to be so. Now we don't know that in and out the palm of my hand.
ที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอนะครับที่คุณครูได้ทำเกี่ยวกับประเภทวงดนตรีสากลนะครับ ก็คือวงออเคสตรานะครับ ให้นักเรียน ใส่ประเภทมานะครับ ใส่เล็กๆมานะครับ มีทั้งหมด 5 ประเภทนะครับ แล้วก็โอกาสในการบรรเลงนะครับ ก็คิดว่าออเคสตราเนี่ย จะบรรเลงในโอกาสใดบ้างนะครับ แล้วก็ชื่อเครื่องดนตรีนะครับ ก็จะมีเยอะหน่อยนะฮะตามที่นักเรียนรู้แล้วกันนะ ลักษณะเสียงออเคสตราเป็นอย่างไรนะครับ ก็ใส่เข้ามาในแต่ละวงนะครับ จะเหมือนกันนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถกลับไป ย้อนไปดูคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าดูจากหนังสือในหน้าที่ 99 ถึง 101 ได้นะครับ